สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมแจ็ค S-DIMENSION ครับพามาดูนะครับโน้ตบุ๊ก2รุ่นที่น่าเปรียบเทียบมากๆนะกับ ASUS V16 และ F16 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสเปคที่ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องจริงดีกว่าครับโอเคนะครับก็อย่างที่บอกครับเป็นตัว ASUS Gaming V16 นะครับที่ ได้เป็นตัวสเปค RTX 5050 Series นะครับตัวนี้เป็น Intel Core 5 ครับ 210H นะครับแล้วก็ในส่วนของ RAM 16 GB DDR5 ก็ราคาประมาณสัก 34,990 จอ 15.6 นิ้ว ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเทียบนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าได้การ์ดจอใกล้เคียงกันอย่าง RTX 5050 นะครับเดี๋ยวเดินตามมาเลยฮะ ก็คือเป็น รุ่นนี้นะครับที่เราจะมาเทียบกันนะครับก็คือตัวนี้เป็นรหัส fx608JH นะครับก็เรียกว่าได้การ์ดจอ 5050 แบบเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของ TGP แน่นอนต่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเรามาดูในเรื่องของตัวดีไซน์ก่อนนะครับว่าเขาต่างกันยังไงบ้างครับก็เดี๋ยวเริ่มที่ตัว TUF เลยแล้วกันนะครับคือแน่นอนนะครับซีรีส์ TUF เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับสายเกมโดยเฉพาะเลยนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ body design นะครับต่างๆก็ให้ความเป็น gaming มากกว่านะครับก็เริ่มตั้งแต่ Layout Keyboard แล้วนะครับตัวนี้สามารถที่จะ ปรับ นะครับในส่วนตัวไฟคีย์บอร์ดเป็น RGB ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Layout เนี่ยมีในเรื่องของพวก Hotkey ต่างๆด้วยนะครับด้านบนตรงนี้เป็น Hotkey เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าในส่วนของ V16 เนี่ยเขาจะไม่ได้มีตรงนี้ให้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีจุดต่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Touchpad นะครับ Touchpad ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนตัว V16 แหละแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีในเรื่องของตัวออปชันที่ สามารถปรับเสียงนะครับหรือว่าลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับโดยการเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าตัว V16 จะมีให้ประมาณนี้เลยทีนี้ส่วนหน้าจอนะครับคือจอเนี่ยเขา 15.6 นิ้วเท่ากันในเรื่องของความละเอียดก็เท่ากันครับ 1920 x 1200 ก็คือได้เป็น 16:10 นะครับความกว้างอะไรต่างๆก็ใกล้เคียงกันเลยหรือว่าเท่ากันเลยนะครับในส่วนของขอบจอตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างบางครับ นี่ฮะ ก็ ดูบางประมาณนึงเหมือนกันถึงแม้ว่าน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก 2.2 กิโลนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ในส่วนของ TUF รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะกางจอได้ 180 นะครับแต่ว่านี่มันติดตรงนี้นิดนึงผมอาจจะกางได้ไม่สุดนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย แน่นอนนะครับข้อต่อแบบนี้สามารถกางได้ 180 องศานะครับ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนตัวพอร์ตรุ่นนี้นะครับ ก็ครบครัน นะครับมีในส่วนของ Type A 2 ด้านตรงนี้ นะครับแล้วก็ บริเวณด้านนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนตัวที่เป็น Thunderbolt นะครับ แล้วก็ตัว Type C เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่าให้มาครบแหละนะครับ ในส่วนตัวแจ็คต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว ที่ชาร์จก็มาพร้อมกับ แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็พอร์ตแลนก็อยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็ดูเรียบๆตามสไตล์ TUF นะครับ body ก็ถือว่าดูค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ดูดีเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ status ตรงนี้ นะครับ พวก power นะครับโหมดเครื่องบินต่างๆ status การชาร์จต่างๆนะครับแล้วก็ด้านหลัง ผมยกด้านหลังให้ดูนิดนึงนะ ตัวด้านหลังนะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะมีในส่วนตัว ช่องระบายความร้อนต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ได้มีในส่วนตัวพอร์ตอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับตัวด้านหลัง ตัว balance ก็แน่นอนครับ ตัวนี้ใช้มือเดียว นะครับ ใช้มือเดียวในการ เปิดปิดได้เลย ก็ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กราคานี้ เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้น เล่นเกมโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับ หรือว่าสายสตรีมเมอร์ นะครับ หรือว่าคนที่เน้นงานตัดต่ออะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญครับ รุ่นนี้เนี่ยเขามีในส่วนตัวที่เป็น กล้อง IR Camera นะครับ หรือว่าสแกนใบหน้าเข้าใช้งานตัวเครื่องได้ด้วยนะสำหรับตัว กล้องตรงนี้ นะครับผม โอเคครับ ในส่วนตัวดีไซน์ของ TUF F16 ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูตัว V16 กันบ้างครับ ตัว V16 เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีไซน์เขาจะดูคล้ายๆนะครับกับซีรีส์ VivoBook เลยนะครับ ก็คือในส่วนของแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนไฟผมลองเปิดไฟให้ดูนะนี่ในส่วนของการเปิดไฟรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีไฟแค่สีเดียวก็คือเป็นตัวสีฟ้าประมาณนี้เลย นะครับ แต่ว่า Space Bar ก็ยังเรียกว่าให้ความแบบเท่ากันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้ยื่นออกมานะ แล้วก็ในส่วนของตัว Touchpad อย่างที่บอกครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีในส่วนตัว option ที่ เรียกว่า Smart Gesture นะครับ โดยการเลื่อนนะครับ ลดแสงเพิ่มแสงหน้าจอ แบบนี้ได้นะครับ หรือนะครับจะใช้ด้านนี้เป็นการลดเสียงเพิ่มเสียงของตัวเครื่องก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขามีฟีเจอร์ตรงนี้มาด้วยนะครับ แน่นอนแหละว่ามันคล้ายๆกับซีรีส์ vivo ในปัจจุบัน นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเน้นในส่วนของการทำงานนะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าสามารถที่จะเล่นเกมได้ด้วยนะครับอย่างที่บอก นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็ รุ่นนี้เขาจะเน้นไปในส่วนของทั้งการทำงานแล้วก็การเล่นเกม นะครับแน่นอนแหละ TGP รุ่นนี้ 75 วัตต์นะครับจะไม่เหมือนรุ่นเมื่อกี้ที่ได้ TGP ที่สูงกว่านะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยก็มาแบบสไตล์เรียบๆแบบนี้เลย นะครับประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวจอของรุ่นนี้ก็แน่นอนว่าสามารถกางได้ 180 องศาเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้เลย แล้วก็มีม่าน privacy shutter ตรงนี้หรือว่า shutter ปิดกล้องให้เหมือนกับซีรีส์ vivo เลยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวขอบจอเนี่ยตัวนี้ก็เรียกว่าไม่ได้หนามากครับแต่ว่าให้อารมณ์เหมือนพวก ซีรีส์ vivo อะนะครับ 16 นิ้ว ประมาณนี้นะครับ ถ้าด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขียนว่า VivoBook หน่อยเนี่ยใช่เลยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับผม โดยรวมก็ถือว่าบางแหละนะครับเพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 1.95 กิโลกรัมก็เรียกว่าไม่ได้หนักมากนะครับเป็น น้ำหนักที่อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ แล้วก็เบากว่าตัวซีรีส์ TUF ด้วยแน่นอนแหละว่าในเรื่องของตัวภาคระบายความร้อนอะไรแบบนี้เขาจะ ไม่ได้เหมือนซีรีส์ TUF แต่ว่าก็สามารถเล่นเกมได้ดีประมาณนึงอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังของรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ มีพัดลม2ตัวเหมือนกันนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาประมาณนี้ คล้ายกับซีรีส์ vivo นะเนี่ยด้านหลังเขาประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ balance นะครับก็แน่นอนว่าสามารถที่จะเปิดมือเดียว นะครับ เปิดมือเดียวแบบนี้ได้เลย ปึ๊บ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวพอร์ตครับจะเริ่มที่ตัวด้านนี้ นะครับเป็นตัว HDMI นะครับประมาณนี้เลยนะ Type A นะครับ Type C ต่างๆนะครับพอร์ตแจ็คหูฟัง นะครับ ก็ต้องบอกว่าให้มาครบแหละนะครับผมส่วนด้านขวานะครับด้านขวาเขาก็จะมีแค่ตัว USB Type A ช่องเดียว ประมาณนี้เลย นะครับ จริงๆก็เรียกว่าครบแหละเพียงแต่ว่า ไม่ได้มีส่งตัวพอร์ตแลนเหมือนซีรีส์ TUF สังเกตดีๆเนี่ยตัวเนี้ย จะดูมีความบางกว่าซีรีส์ TUF หน่อยนึง นะครับแต่ซีรีส์ TUF เนี่ยจะดูมีความหนามากกว่านะครับ ตัวดีไซน์ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวสเปคกันบ้างก็ถ้าเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นนี้เนี่ย เขามาพร้อมกับตัว CPU Core 5 210H นะครับ RAM 16 SSD ก็ 512 เท่ากันนะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยก็เป็นตัว 5050 แต่ว่าตัวนี้นะครับ TGP ของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ 75 วัตต์นะครับผม ผมลองเปิดให้ดูนะในส่วนตัว TGP การ์ดจอนะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับก็รุ่นนี้ได้ TGP 75 วัตต์นะครับอย่างที่บอกครับเป็นรุ่นที่เขาออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลายนะครับเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดี นะครับแต่ว่า ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยยังไงก็สู้ตัว TUF ไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือไม่ได้หมายความว่าตัวนี้เล่นเกมไม่ได้นะตัวนี้ก็เล่นเกมได้ดีประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้ทดสอบในส่วนของ Benchmark นะครับจาก Monster Hunt เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเฉลี่ยที่ประมาณสัก 82 เฟรมนะครับก็ปรับเป็นในส่วนตัว Graphic Setting เนี่ยไว้ที่ High นะครับก็เล่นได้แหละเกมที่พวก A นะครับเล่นได้หมดทุกเกมแล้วแหละ นะครับคะแนนประมาณสัก 14,000นะครับก็ไม่แย่นะครับแล้วก็ในส่วนของ 3D Mark ตัวนี้ก็ได้ที่ประมาณสัก 7,000 กว่าคะแนนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคะแนนที่เรียกว่าเล่นได้ทุกเกมแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าไปสู้กับ TUF เนี่ย TUF จะ ค่อนข้างที่จะ work กว่าในเรื่องของการเล่นเกมเช่นปรับได้ละเอียดกว่านะครับหรือว่าปรับ Ultra เล่นได้แบบลื่นไหลกว่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะพูดแล้วเราก็ไปดูในส่วนของสเปคตัว TUF กันเลยโอเคนะครับในส่วนตัว TUF เนี่ยก็จะได้ CPU นะครับเป็นตัว Core i5 นะครับ 13450 HX นะครับแน่นอนแหละว่า CPU ของรุ่นนี้ได้เบอร์ที่แรงกว่านะครับเป็น CPU 10 Core 16 Thread นะครับ RAM 16 GB DDR5 นะครับ ส่วนการ์ดจอก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ 5050 เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของ TGP เดี๋ยวผมเปิดให้ดูTGP รุ่นนี้ 115 วัตต์นะอย่างที่บอกนะครับว่ารุ่นนี้ได้ TGP ที่ดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของ แผงระบายความร้อนด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่ารุ่นนี้เนี่ย ภาคระบายความร้อนเขาใหญ่กว่านะครับเนี่ยอย่างที่เขาเคลมไว้แหละนะครับ 84 ใบพัดนะครับ ประมาณนี้นะครับใช้Art Flow Fan อะไรแบบนี้นะครับ พวก heatsink แรงต่างก็ได้มาแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวจอเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังได้เป็นจอ 100% sRGB ด้วยนะครับผม ก็ไม่ใช่แค่สายเกมนะ สายกราฟิกก็ น่าใช้เหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ทีนี้ส่งตัวผลทดสอบ benchmark นะครับ ที่ผมบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเล่นดีกว่าเนี่ยมันจะดีกว่าประมาณไหนผมลองเปิดให้ดูแล้วกันนี่นะครับ คะแนนก็อยู่ที่ประมาณสัก 16,000นะครับก็เรียกว่าเยอะกว่ารุ่นเมื่อกี้นะครับแล้วก็ setting เท่ากันเลยนะ High นะครับ Full HD ประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีสำหรับในส่วนของ ในเรื่องของ benchmark การเล่นเกมนะครับทีนี้ 3D Mark นะครับ 3D Mark เนี่ยก็ได้คะแนนที่ประมาณนี้นะครับ 9,000 กว่านะครับก็ต้องบอกว่าเอาอยู่แหละนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับดูถึงตรงนี้หลายๆคนก็คงอ๋อแล้วแหละนะครับว่า 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ เขาเหมาะกับการใช้งานประมาณไหนบ้างนะครับก็สรุปแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับถ้าใครที่เน้นเล่นเกมหนักๆนะครับแล้วก็อาจจะใช้งานที่หนักประมาณนึงอาจจะไม่ต้องเล่นเกมก็ได้แต่ว่าใช้งานกับโปรแกรมที่ต้องการการ์ดจอแรงๆตัวนี้ก็น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเน้นทำงานด้วยแล้วก็เล่นเกมด้วยนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะครับเพราะว่าราคาเขา drop มา หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับอยาก save เงิน save งบประมาณนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมแบบโหดขนาดนั้น แต่ว่าเล่นเกมด้วยแล้วก็ทำงานด้วยรุ่นนี้น่าสนใจแล้ว นะครับก็เป็นซีรีส์50 ตัวเริ่มต้นเลยที่น่าซื้อนะครับ ประมาณนี้ดีไซน์เขาดูไม่ gaming จนเกินไปด้วยนะครับ ดูเรียบๆแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของฟีเจอร์การใช้งานที่จัดเต็มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกางจอได้พัดลม 2 ตัวอะไรแบบนี้นะครับก็มีมาให้เหมือนกัน นะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็น่าใช้นะครับก็สรุปเลยนะครับใครที่เน้นทำงานด้วยเล่นเกมด้วยรุ่นนี้น่าซื้อนะครับใครที่เน้นเล่นเกมอย่างเดียวเน้นปรับสุดทุกเกมก็ไปซีรีส์ TUF เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับก็ใครมีความเห็นเพิ่มเติมยังไงครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้นะครับก็ถ้าผมรู้ตรงไหนก็จะรีบเข้าไปตอบให้นะครับส่วนใครอยากซื้อ 2 รุ่นนี้ก็เช่นเดิม นะครับก็มาหาซื้อได้แล้วนะที่ ร้าน นี่เลยโอมอเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับจริงๆแล้วราคาเขาก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะก็ต้องลองมาเช็คที่หน้าร้านกันดูนะครับ ส่วนถ้าถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็จะอยู่ข้างๆกับ Mr. DIY นะชั้น 2 ติดกับมาแชลนี่แหละ นะครับก็จะมีบูธ ROG อยู่ตรงนี้นะครับก็ลองเข้ามาเลือกซื้อเลือกสรรกันได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S-DIMENSION ก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบเบื้องต้นนะไม่ละเอียดมากนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับถ่ายหน้าร้านมันก็จะมีข้อจำกัดเยอะนิดนึงก็อาจจะทดสอบไปเบื้องต้นนะครับใครมีความเห็นเพิ่มเติมไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแล้วกันถ้าผมรู้ตรงไหนก็จะรีบไปตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ